เดี๋ยว ว้าย
โอ้โห
จะเดินมาเราต้องรีบวิ่งไปตรงนู้นเลย มันจะอยู่ทางเนี้ยเนี่ย
อ้าว โอ้โห
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรากลับมาในเกม โรงงาน Mr.beast ผีนะครับ คือหลังจากคราวที่แล้ว EP ที่แล้วนะครับ ที่เราไม่ผ่านสักทีนะครับ EP ที่1ที่เราไม่ผ่านสักทีนะครับ ตอนนี้มาต่อ EP ที่2นะครับ เราต้องผ่านน้ำพรามให้ได้นะครับ โอเคเพื่อน เล่นเหมือนเดิม
โอเค ไปนะ
โอเค start production
Now starting Lunchy production.
ลับชี production
Now starting Lunchy production.
มากินหน่อย
เนี่ย กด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 
Now starting Lunchy production.
กดแล้วน่ะ
เดี๋ยวพ่อแม่มันตกไปหรือเปล่า
Now starting Lunchy production.
มัน อยู่ด้านหลังเราหรือเปล่า โอ้
อ้าว มันมาอยู่ด้านหลังได้ไง กดอีกทีเหรอ
Next ingredient, non-processed Now starting Lunchy
เอาละ
หาชีสใช่ไหม
production.
จำได้อยู่ตรงนี้
เอา
อ้าว
Switch to manual mode.
ขวา
Input ingredients.
ที่ขวาไม่ขึ้นให้อีก
อ๋อคลิกซ้ายคลิกซ้าย
มันน่าจะอยู่บ่อนู้นนั่นน่าจะสลับกันไปสลับกันมา
ว้าว
เร็วตลอด
โอ้โหพลังยังเหลืออยู่
พลังของเขาพลังของเจ้า ก็คือก๋วยเตี๋ยว
ไหนอะ
คิด เดี๋ยวด้านหลังเราเปล่าตรงด้านล่างหรือเปล่า
อ้าว
มันตกไปแล้วหรือเปล่า
ชีสไปไหนแล้วอะ
เอ้า โอ้โห
โอ้แล้วอย่างมืด
นู่นหรือเปล่าเดี๋ยวตรงนี้ ลงไปด้านล่างอาจจะมีนะ
เอาชีสหาย
เอ้า มันเด้งหลุดตกดินไปแล้วหรือเปล่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว
อะไรครับเนี่ย อ๋อนี่ไง
อ๋อ
แต่ตรงนี้ก็มีที่ให้หลบเยอะนะ อย่างนี้เราก็โดน
แล้วก็โดนเล่นเหมือนกันพ่อแม่
โอเค ต่อไป
Non-processed cheese accepted.
ไปที่เดิม
อะไรอะ
พ่อแม่คราวนี้เราจะเอาตั้งแต่กล่องแรกตรงนู้นไปเลย
เฮ้ย โอเค
ฟังเสียงสิกรูกรูกรู เดี๋ยวเราจะเอาตั้งแต่กระปังกระแป๋งน่ะไปเลย
ไม่
เรายืนแล้วก็ถือสิ
ไม่เห็นเตะ เออ
โอ้โห เดี๋ยวเราต้องเดินไปให้ไฟมันสว่างก่อน
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวไม่ทันเปิดไฟเลยมาแล้ว
โอ้
พี่ก็ใจร้อนเกินอ่ะ โอเค ตอนนี้แหละผ่านแน่ โอ้โห
มันเตะกลับมาอีกหรือเปล่า
แค่พูดว่าผ่านแน่
อย่าโอ
เฮ้ย โอ้ขอบคุณ
้
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก โอ้โห เตะไปหน้าประตู
โคตรดี
เดี๋ยวเรานี่ก่อน เดี๋ยวมันเตะหาย ไม่ดีตรงดักนี่แหละ เฮ้ย
มันจะมาซวบซวบแซบแซบเรา มันจะมาซวบเรา อาจจะเอตัวเองทำอะไรเยอะ อาจจะเอตัวเองอาจจะเออาจจะเอ วิ่งไปเลยพ่อแวน
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้มาในความเร็วสูง
อันนี้ดันเป็นอันแดงไปแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ
แรงมันอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ย ไปวิ่งไปต่อยมันเลย เก่งขนาดเนี้ย โอ้เตะขวดน้ำปิวไปเลย
ในเกมเตะขวดน้ำปิวในชีวิตจริง แค่เตะกรประตูหน่อยนึงอยากเจ็บจนอยากจะเข้าโรงพยาบาล ไหนจ้า ไหนครับ ทำอะไรอยู่แล้วครับ สวัสดีครับ
ตรงนี้ป่ะ
ไปแล้วพอไปเอา
เดี๋ยวเรากระโดดลงปุ๊บ
แล้วก็หยิบแล้วก็วิ่งมาทางนี้แล้วก็ขึ้นบันไดนี้มาแล้วก็เอามาวาง
ไม่ใช่
ไปเลยพ่อแอน เอาเลย
โอ้โห ดังจริง นี่มาละ
ไม่ใช่ว่าหันกลับมาอีกทีเห็นขวดน้ำมันเข้าไปติดบั๊กอยู่ในนั้นนะโอเคพ่อแวนหันกลับไป โอเคพ่อแวนจังหวะนี้แหละ
ไปแล้ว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  นี่ถอยหลังมาด้วย
เอาวางไว้ด้านบนนั้น โอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพลังพลัง
้ พลังอันมหาศาลนี่มันอะไรกัน พ่อแวนแค่นี้แหละ
อ้าวโห
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวกินจัดอันนี้ให้เองครับพ่อแวน
เฮ้ย
เดี๋ยวเราต้องเอาอีกอันนึงมาไว้ตรงเนี้ย
โอเค
แล้วก็จะขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ขึ้นไปได้
ได้ได้มันอยู่ประตูโน้น
สวบสวบเสียบเสียบ
เราฝืนไปกัน ไป
จิ้วจิ้วจิ้วเอาไปจิ้วจิ้วจิ้ว อย่าไม่ตียังมาตีเลยนะ เรา เอางี้เลยไหมกระโดดไปตรงพรมนั้นวิ่งแล้วก็มุดเข้าไปเลยดีไหม
มันมุดไม่ทันอ่ะเด็ก
ทัน
เอาแล้วนะ เฮีย
ทันละมั้ง
มุดมุดมุด
บอกแล้วว่าทัน
ชิว
พี่ช่วยเดินมาเตะแล้วก็กระเด้งขึ้นไปด้านบนหน่อย โยน
โอ้แรงเราขนาดนี้นี่น่ากลัวใครแล้วนะ
เดี๋ยวลองเดินออกไปดูมันอาจจะวิ่งมา
พี่คิดนานจังเลยอะเอาร้อยด้วย
เฮ้ย สวบสวบเสียบเสียบ
อ๋อนิ่งไปเลย พักครับ
มาได้บ้า ยกขวดน้ำใส่หัวมันสิ ไม่ใช่ว่าจู่ๆพอเราโยนปุ๊บ มันโดนหัวกระเด้งเด้งเด้งแล้วก็ขึ้นไปอยู่ด้านบนนู่นนะ
เตะ
เย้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 
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอเฮ้ยมองใครน่ะ
ดูแหละงั้นเราก็หยิบแล้วก็วิ่งพุ่งขึ้นไปด้านบนเลย เดี๋ยว ว้าย
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว
เฉียดตูดไปแค่2 มิลลิเมตร
อยู่ๆก็หันมาไอ้บ้าเอ้ย
จู่ๆก็รึบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห อาจจะเอตัวเองทำอะไรอยู่เหรอ
โอ้โห <laughs> รู้ดี
หน้าทะลุมาเนี่ยคือ เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ใกล้ๆโอ้โห
โอ้โอ้ขอบคุณมากพี่
เออขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอา มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ยังไงหันฝั่งนู้น อะไรของเองวะเฮ้ย
ดักอีก
แล้วไปแล้ว
ไปไปไปเพื่อน
เอ้านั่งทำไมอ่ะ ชิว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 
ก็ กดคอ
นี่ โอ้โหเอ้า
เพื่อนเดี๋ยว
บอกว่าเราจะผ่านแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องกลับไปไว้เนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราหยิบตรงนี้ เนี่ยลงมาตรงนี้หยิบตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็จากนั้นก็เอาไปวางตอนนั้นเราจะได้ไม่ต้องไป เสียเวลาหาใหม่ ย่อง
โอ้พลังพลัง พลังขนาดนี้
ไปต่อยกับมันเลย ว้า ไม่เป็นไรเราหยิบอันอื่นได้
<laughs>
โอ้ยหิวอีกแล้ว สวบสวบเสียบเสียบสวบผมเลย เอาไม่ถึงเหรอ เอา ละ
เงี้ย ไกลกว่าเดิมอีก
เดี๋ยว จะมีรังอีกอันนึงอยู่แถวๆนู้นน่ะ เราไปเอากัน
มันไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้มันอาจจะมาซุบซุบเสียบเสียบเราได้ทุกเมื่อ
เอานู่นนะ ไป วิ่งมาเลย วิ่งมาตั้งมาเลย
เดี๋ยวว่าเราจะรอให้มันไปข้างหน้าเอาอันนั้นอ่ะ มันบอก
จะบอกนะคลิป2แล้วก็ไม่ผ่าน
จะผ่านอยู่แล้ว จู่ๆผู้เวทไปขวดน้ำวี
โอ้มันเตะไปเฉยเลยแรงเยอะไปปะ
เดี๋ยวแล้วก็ไปเอาด้านหลังเฉย เดี๋ยวทางนี้เพื่อนทางนี้ก็มี สวบเสียบ มันไปด้านหน้าแล้วมันอยู่ตรงนั้น เอา ไม่ใช่ว่าจู่ๆวิ่งมาจังก้ากัน
ยูฮู
เดี๋ยวพ่อแวนเดี๋ยวทางนี้ขึ้นจัดการเองเอา อาชีพ พ่อแวนจัดการเลย
อ้าวขอบคุณมาก
ขึ้นจะหมายถึงขึ้นหมายถึงคือ เควินจะจัดอันนี้ให้แต่พอเราจับมาแล้วไงขึ้นก็เลย ไล่ไปอยู่
อ้าว อ้าว
โอเคพ่อแวนเอาไว้ตรงนั้นเลย
แล้วเราจะขึ้นไปไง
ขึ้นได้ อะไร
เกมบ้าเลย
<laughs> ว่าง ถือ สวบเสียบเสียบ
เอ้ ย
เย้
อ้าว เอามันคือหลอดไฟ
อันเพื่อน
ลงไปตายปะ
ไม่ตาย แล้ว เราสับเกียร์ม้าวิ่งชูบสไลด์ไป
ลงไปไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
โอ้เราเก่งขนาดนี้ไม่น่ากลัวใครนะ
เดี๋ยวพ่อแวน กระโดดไปตรงนี้เลย กระโดดไปถึงเนี่ยตรงเนี้ย
มันไปถึง
ถึง
มันไปไหนแล้วอะ
เอารู้แล้วพ่อแวนกระโดดมาตรงนี้เนี่ย พ่อแวนไม่ใช่ตรงนั้นเนี่ยตรงนี้
เราก็โดดไปนู่นเลยดิ
เดี๋ยวน้ำนั่นมาตามมาไงแล้วก็กระโดดตรงนั้นก่อน
ได้นะอยู่ไหน
มาดูตกใส่ตาหาไปแล้วเอาเก็บไปตรงนู้นเลย
ทางโน้นเหรอ นี่เหรอ
ไม่ใช่ไปทางนู้นเลยไอ้น้ำน่าจะหายไปแล้ว
ดูก่อนเมื่อกี้วิ่งไปทางมุมเนี่ยใช่ไหม
ไม่ก็เลยจะกระโดดไปเช็คดูเลย เป็นเอาไง
ดูก่อนดู
น่าจะหายไปแล้วล่ะ
อ่ะไป เฮีย เฮีย
พอได้คลิปที่ขึ้นดูมันก็ไม่มี ถึงไรอ่ะ
เฮ้ยอ๋อ ตรงนี้มีปะ
นี่างนี้
ใช่มันมาโผล่ในเนี้ย
ไม่มี แต่จะมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่มีเท้าสีดำที่เราเห็นตอนนั้นอะ
อ้าว
จะเดินมาเราต้องรีบวิ่งไปตรงนู้นเลย มันจะอยู่ทางเนี้ยเนี่ย
อ้าว อ้าว
เอ้า เอ้า
เอ้ยพี่ปิดประตูทำไมอ่ะอ๋อเปิดละ
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไง ยิ้มแฉ่งเลย
เดี๋ยว ไอ้เท้าตรงเครื่องนั้นยังไม่หายไปนี่นะ
ใช่ตัวนั้นไหม
วิ่งไปเลย
ยูฮู
สวัสดีครับพี่ซบซบแจ๊บเอาหายไปแล้ว
ไปไหนแล้ว
เต่าชี้ฟูหาย
Peak energy accepted.
ไอตัวนั้นจะไม่ มาละ
Now placing
ไปไหน
ไอตัวเมื่อกี้ไอตัวยิ้มเต่าบุญชีนะต้องไปทางนู้น
ไม่มาแล้วเหรอ
ใช่
รู้ได้ไง
อ๋อ สปอย ดูคลิปคนอื่นมาแล้วฮิฮิฮิ
เอาไม่เห็นจะวิ่งไล่เราเลยเมื่อกี้
เอา ไม่รู้สิมันน่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้น่าจะบั๊กแหละ
ซิ่งเหรอซิ่งจัด
เพราะว่าประตูมันปิดไปแล้วตัวเราไม่มาไง AI มันก็น่าจะไปเลยใครอะ เฮ้ยเฮ้ยเต่าบุญชีหรือเปล่า
ใครอ่ะ
เต่าบุญชี
ถ้าแกไปน่ะ
ไม่ใช่ซัมสแก ว้าวผู้ชายคนนี้เขาได้กินช็อกโกแลตมิสเตอร์บวมไปมากเกินไปทำให้เขาได้หมดสติ เตะตัวอีได้ไหมไม่ได้อีก พ่อแวนเดี๋ยว เมื่อกี้คือเห็นนี่เราต้องเอาอันนี้ไป อย่าระวังระวังหน่อยนะเดี๋ยวมันกระเด้งหลุด นอกแมปไปเลย โอเคพ่อแวนปล่อยทิ้ง
โอ้โห
เอเลี่ยน
ไหนแล้ว
มันจะอยู่อีกด่านหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยว เราไปตรงนั้นก่อนไม่มี ไม่ต้องตกใจไป
เฮ้ย
แบบ
jump scare เฉย
เดี๋ยว มันต้องใช้การ์ดอะเดี๋ยวมันไม่ใช่การ์ดอามาเกนะ มัน X อะไรนั่นอะ เอาแวน เดี๋ยว กระดาษอันนี้มันเขียนว่าอะไรอะ
มองไม่เห็นอะ
อ่านไม่ออก มันคือ4312อ๋อ4312
อ่าฮะ
โอเค คือมันจะมีห้อง เดี๋ยวเราต้องไปทางนู้นเพิ่นนะ
โอเคก่อนต้องพักก่อน เฮ
โอ้ย้
ย
เกมเป็นไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม ไป
เกมกากแข่ง ยุทธปกรณ์
ปอมกากกันดิ เฮ้ยเก้าอี้ล้ม
อาจจะมีมิสเตอร์บัสก็ได้ เพราะนี่ต้องใส่รหัส43อะไรนั่นอ่ะ
4 3 1 2
เดี๋ยวแล้วก็กด จากนั้นแล้วก็เปิดประตูเข้าไป เราจะเจอ Mr.beast แล้วแค่เราต้องผ่านพวกนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะเจอ
จะบีทหลอกปะเนี่ย
หลอกเรา ก็จะคล้ายๆกับไอ้ตัวเมื่อกี้
นะ เฮ้ยเสียงอยู่ฝั่งไหน
เนี่ย เดินมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะเห็นเอง น่าจะอยู่แถวๆนั้น ตรงนี้
อ๋อ โอ้ โอ้ย วิ่งเร็วด้วยนะตัวเนี้ย
เป็นบอสครับ
ให้เราทำไปไหน
กระโดดขึ้นโต๊ะมันจะตามเราไม่ได้
แค่ขึ้นโต๊ะเนี่ยนะ
ใช่
โต๊ะออฟฟิศเนี่ยนะ
ใช่ โต๊ะออฟฟิศพนักงานมันจะตามเราไม่ได้ แล้วเดี๋ยวขึ้นจะ
โต๊ะเนี่ยนะ
ใช่โต๊ะพวกนั้นน่ะโต๊ะใหญ่ๆน่ะ
จริงเหรอ
จริงไม่เชื่อลองขึ้นไปดู โอ้โห
ก็ชิวเลย
เนี่ย
โอ้โหพี่ไม่เห็นผมได้ไง
อุ้ย อุ้ย ปิดไฟก่อน นั่นนะมันจะปี ตีก็มาบอย
พี่ไม่เห็นผมได้ไงครับเนี่ย
เขากินช็อกโกแลตมากเกินไปตาบอด
นิ่งไปเลย ให้เราไปไหน
กระโดดลงมาขึ้นไปตรงนี้
ไปทางอื่นหน่อยดิพี่
มันน่าจะวิ่งตามเราไม่ทัน มันน่าจะเร็วแล้ว 5 4
ยูฮู
กระโดดขึ้น เราต้องไม่ใช่ เราต้องไปทางนู้นเพื่อนลงมาทำไม เอ๊ะ ว้าย อะไร
หายตัว
<laughs>
ดับแบบนี้ก็แย่เลย
เนี่ย ไปตามนี้ แล้วกระโดดทัน
เฮีย
กระโดด ได้
น่าเหรอ
ได้สีฟ้าๆนะ
หายตัวอีกที หายจริง หายจริงไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยไฟฉายมัน มืด
ดูหน้ามิสเตอร์บี
มืดแบบไม่เห็นอะไรเลย
โอเคไปกระโดดไปโต๊ะทำงานนั้น โต๊ะทำงานนั่นน่ะ
ยา
ศพเสียบเห็นคีย์การ์ดตรงนี้ไหมเอามา จากนั้นเราก็วิ่งกลับไปที่เดิมแล้วก็ไปที่ห้องเดิม
ดับไปไงมันดับอ่ะ
อ๋อ กระโดดไปที่เดิม ไม่ใช่กระโดดมาตรงนี้ ไปละ ไปหายตู้ นี่แล้วก็ไปนู่น ชื่ออาจารย์ แล้วก็ไปนี่ จากนั้นแล้วก็วิ่งแล้วก็วู้
อ๋อชิวชิวชิว
ตากลัว อะไร
โคตรง่ายเลยนะ
ใช่ง่ายกว่าน้ำอันนั้นอีกอะ เพราะมันมีเสียงตั้ง
แล้วในห้องนี้เจอปะ
ไม่เจอ
อ้าวตาย
จากนั้นเราก็เอาคีย์การ์ดได้ไปสแกนตรงนู้น
เฮ้ย หลอกพ่อปะเนี่ยไอ้เควิน
ไม่ได้หลอก จะหลอกทำไมเราจะชนะอยู่แล้วเนี่ย
นี่ มิสเตอร์บีทขอขนมหน่อยเอ้ย
เอา ก็ตบหัวเพื่อนมาทำไม
อ้าว มีสองร่าง
ปึ๊บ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  ช็อกโกแลตกลับบ้านอุ้ย
เออ
เอาช็อกโกแลตกลับบ้านละ
ไปไปไป
ไปเลยจ้าเอาช็อกโกแลตกลับบ้านจ้า
ไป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  ไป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 ในนี้มีใครปะเนี่ย
ไม่มี โอ้
หมีก็ช่างมันวิ่งแล้ว ว้า
จากนั้นแล้วก็ช็อกโกแลตมิสเตอร์โบ มิสเตอร์โบ
Treatables accepted. Lunchy meal complete. Enjoy your meal packed full of nutrients and be sure to tell all your
เย้ เล่นเกมจบแล้ว
ใครพูดอะไร
friends. Brought to you by your favorite creator.
มันเป็น AI นี่ ได้แล้ว ลันเชียนขัน
ว้า ว กิน
น้ำน้ำน้ำแซ่บหลายโอ้โห
เอ้า
ว้า สวัสดีจ้าเจ้านายเจียทำอะไรอยู่เลย
LOL, we're just kidding. Get up, it's a joke.
แค่เนี้ย
นี่เราอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วเราเล่นไม่ผ่านได้ไงวะตอนแรก
ใช่เรากากเกินไป
<laughs>
โอเค ต่อไป
โอเค